สองร้อยล้านปอนด์พอไหมสำหรับนักเตะยุคนี้ แฮรี่ เคน ศูนย์หน้า ยู เค ของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ เลาตาโร่ มาร์ติเนซ ดาวยิงอาเจนไตน์จากอินเตอร์มิลาน จาดอน ซานโช่ ดาวรุ่งเสือเหลืองในค่ายโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ นี่คือกลุ่มในนักเตะที่มีข่าวรายวันเชื่อมโยงกับบิ๊กทีมที่สามารถทุ่มเงินมหาศาลพร้อมคว้าตัวไปช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่าตัวราว แปดพันสองร้อยหกล้านห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท มันคือตัวเลขที่บ้าคลั่งมากสำหรับโลกฟุตบอลสมัยนี้ ย้อนมาดูสถิติณปัจจุบัน นักเตะที่ย้ายทีมแพงที่สุดอยู่ที่ฝั่งสเปน จากแอตเลติโก มาดริดที่ทุ่มเงินซื้อตัวชูเอา เฟลิกซ์จากเบนฟิก้าด้วยเจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโร เทียบด้วยเงินไทยที่ สี่พันห้าร้อยสิบหก ล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท จริงอยู่หากซื้อมา สองร้อย ล้านปอนด์แล้วนักเตะที่เล่นได้คุ้มค่าเหนื่อยทุกเม็ดเงินที่จ่ายไปก็ถือว่าคุ้มละแต่หากแป๊กแข้งดังดันเล่นไม่ออกหรือปรับตัวไม่ได้นั่นคือความล้มเหลวอย่างแท้จริงหากคัดกรองดูแล้วจะมีไม่กี่ทีมหรอกที่สามารถจับจ่ายโปรยแบงค์ได้มากมายจะมีก็เพียงแค่เรอัล มาดริด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงหากนับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องรออุทธรณ์จากกฎ Financial Fair Play ที่ใช้สอยอู้ฟู่เหลือเกินช่วงที่ผ่านมา แฮร์รี่ เคนที่หวังต่อยอดความสำเร็จเหลือเกินกับผลงานส่วนตัวหลังสโมสรปัจจุบันไม่สามารถตอบโจทย์ได้แล้วเป็นไปได้อย่างยิ่งที่สเปอร์จะจำนนขายเคนออกไปเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในสโมสรอีกทั้งยังมีสนามใหม่ที่ต้องแบกภาระอยู่อีกซึ่งทีมที่ดูเหมาะสมให้เครดิตไปทางแมนยูที่ภาษีดูดีกว่าราชันชุดขาวเพราะด้วยสไตล์การเล่นและยังคงอยู่ในประเทศบ้านเกิดอีกด้วย มาที่เลาตาโร่ มาร์ติเนซ ศูนย์หน้าฝั่งละตินที่เชื่อมโยงอยู่กับบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดจ้องดึงตัวไป ผมเชื่อเหลือเกินความฝันแข้งโซนอเมริกาใต้การได้สวมเสื้อราชันชุดขาวและบาร์ซ่านั่นคือจุดสุดยอดของการค้าแข้งแล้วเป็นไปได้มากที่มาร์ติเนซจะอยู่ในถิ่นจูเซเป้เมียซ่าอีกไม่นานนี้แน่ จาดอน ซานโช อดีตเด็กปั้นแมนซิตี้ที่โด่งดังสนั่นเยอรมันตอนนี้อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้รับความสนใจทั้งเชลซี แมนยูและลิเวอร์พูลด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีกับฟอร์มที่โดดเด่นขนาดนี้การันตีได้เลยว่าเสือเหลืองเรียกแพงหูฉีกแน่ๆ แต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โดนหมดโควิด สิบเก้า เล่นงานไป งบประมาณทั้งหลายต้องถูกลดลง เงินเดือนนักเตะและพนักงานทุกสโมสรทั่วโลกต่างถูกริบรอนหั่นออกไปทั้งไทยและเทศ ไม่แน่ปีหน้าเราอาจได้เห็นนักเตะหลายทีมจะยังคงปักหลักอยู่กับสโมสรต่อไป สัญญาใหม่จะยังคงไม่เกิดขึ้น ดีลครั้งใหญ่อาจเป็นแค่การแลกตัวระดับ top player เท่านั้น โลกฟุตบอลมันอาจจะต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์โควิดก็เป็นได้ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ แชร์ต่อหากคอนเทนต์ฟุตบอลนี้มันโดนใจ และสุดท้ายครอบครัวคนลูกหนังกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่อัปเดตก่อนใครได้เลย